สบายดีท่านผู้ชม กองไว้นี่ก่อนกองไว้นี่ก่อน สิได้ฮู้
บ่รู้บ่ ตีลังกาน่ะ
แตกแล้วบ่จัก
จะไปเบิ่งเนาะค่ะ
แตกบ่หนู
พี่พลอย
เกือบ แตกบ่ มีแตกบ่ อ๋อ อ๋อ ต้นกองนะแม่
ไปดีป่าลุง
แฮม
อากาศเงียบของแรกอยู่แล้วมันกันนะ
นอนบ่พอสามนาทีตื่น
<laughs> นักเดือปลากระป๋องนะ เย้ย อะไรวะ ไปนั่งกันไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนำกันหั่นนะหนู ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ติดกันหั่นนะ กูเห็นคำเว้าอีหนึ่งที่มาคอมเมนต์อยู่อั่น อยู่ช่องอันน้องมินนี่
สองสี่หกแปด
มันชื่อกุ๊กไก่นี่แหละ ภาษาอังกฤษ <coughs> บอกว่าขายเหมือนกันอยู่ใกล้กัน กับยายเขียวไม่ไม่
หัวลงมา
แถมเป็นญาติกันด้วย ไม่ดราม่านะคะ เอา
เอาเองเอาเอง
อืมดราม่าเอง
ฮะ
ก็บอกบ่ให้เขาดราดราม่า กูก็เลยคิดสวด ไปนั่งกินร้านก๋วยเตี๋ยวกับอีเอื้อย อีเอื้อยไปสั่งร้านหนึ่ง กูไปสั่งร้านหนึ่งทั้งทั้งที่ติดกัน
เดี๋ยวคิดว่าร้านเดียวกัน
อืมกูอยากหัว
ไปได้เลยค่ะ
คนละร้าน ไม่คิดว่าร้านเดียวกันเนาะ
ประมาณเดียวกัน
เอา
แล้วภาษาอังกฤษเขาละฮะ เรียกไปทำกัน
ก็คิดว่าคุณอาคุณอาสั่ง
ไปเลย
คนละร้านคุณอาสั่งร้านแรกไม่สั่งร้าน
ไปซื้อของมาอีกแล้ว ตาสวดวันนี้
สั่งร้านที่สองคุณอาสั่งร้านแรก
คืออย่างที่ว่าหั้นแหละเนาะ ขายของกะ บางคนมันก็สิ้นคิดหั้นเดะมันบ่จักคิด มันบ่มีสมองหั้นเดะบางคนก็มันคิดบ่ได้ อืม <coughs> เอาง่ายง่ายคือมันขวางหั้นแหละ
ใช่ใช่มันมาลงไหม
มัน
สร้างเข้าไปประเทศนั่นน่ะ
ฮะ
อยู่ตู้ผู้บ่
อันนกเขามาทำไมลูกอ่ะ
น้อยอันนี้นะ
เออน้ำสุกอันนี้
โอ้ยคือเหี้ยบ่ว่าอันนี้คือ
น้ำมันแตกบ่นี่
อีหยังคือน่ะ
เหี้ยคือยังบ่นี้ แดกบ่วะ
แกดูดู
มันมีเยอะ
เห็นมัน
มันไม่แตก
ซัมเมอร์กูก็สิขายให้แม่บักเทนนี่บ่มีไผซื้อกะ
โอ้ยบ่ได้กินแล้ว
กูปสิสอบ่
อืมแตกอันนึงเว้นเหี้ยปวดนึง
น้ำมันบ่
มันปวดใส่มันนะเบิด
ถ้าได้เบิดแม่น
เหี้ยเหี้ย
อยากจะเป็นซึม
ซึมตัวนี้
บ่บ่มันบ่นั่นดอกมันซึมซื่อ
เฮ้ยซึม
มันบ่มีเดียว
ซึมอันนึง
ไม่รู้หมดไปเท่าไหร่วันนี้ ว้ายมีปลาหมึกด้วย สาคร
กินมันจากไข่ นี่เลย ไปเอาเงินมาแม่มิน นี่เลยนี่มันจะได้แซ่บ
สองร้อยสิบบาท
ตรงละ
ใช่สองร้อยสิบบาทก็ได้
ซาวหนึ่งนะ
อืม
ตัวละเศร้าเลย เอาละเศร้า
อืม
โลก
เงินบาทกับยี่สิบสิบสามพัน
สิบสามพัน โอ้ยเนาะ
ถ้ายังได้ถือกันซื้ออัน ซื้อเงินบาทเนาะ
อีหยังตัวนึงสีเขียวแล้วเนาะมัน
แน่มึงลุงเห็นยังก่อนเนาะ หึ
บ่แปลกเลยว่าในห้างเขาจะไล่เป็นเงินบาทแต่ว่าห้างจะไล่เป็นเงินบาท
จับแง้มอยู่ ปะ
อืมไปนำอยู่
จะไล่เป็นเงินบาทจะเลยค่อย
อืม อืม
ไปทำควาย
อืม
ขนมบัก
ไปอยู่ข้างในน่ะ
มัมมัมบัก มัมมัมบักขนม
หัวเสือน่ะแพ็คละสามสิบสองพัน
อยู่บริษัทอยู่ห้านส่ง
เติ้นเจ้าก็ซื้อน้ำลุงเด้อ
บ่
เติ้นหน่อย
กินฟรี น้าเติ้ลบ่ซื้อกินฟรี
เย็นเย็น
อันอยู่ในรถ
ราคาสิบบาทเนาะ
อยู่ในรถยังยังอยู่ในเต็มอยู่ของอยู่ในรถ
ขายง่ายขายเร็วราคาสิบบาท
มินยกนะแม่มิน มาแล้วผมอยากฟรี มาบ่ซอยยก
เปิดประตูฝั่งนะเด้อ เปิดฝั่งนี้
เปิดทางที่ทาง
อ้าตัวแม่น้องเทน แม่ค่าพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งเด้อ คนซื้อคนหนึ่งคนสิขายคนหนึ่ง
ราคาเท่าไรอีกแล้ว
อืม ราคาแบบมั่วซั่วกัน
เวลาจะเขียนทิศไว้เลยว่าเอออะไรต้องเบิ่ง
บ่ยากดอกบัดสิขายนะ บัดขายมันขายบ่ยากดอกมันยากตอนที่เราสิไปซื้อนี่แหละ
โอ้ตัวนี้เด้
เอากินกันนะ
โอ้
กินเรากินอะไร
กินแต่ไรเตอร์
เนี่ ยว่าเขาใส่ตู้เย็นละร้อยกิน
เดี๋ยวตู้แซ่ลงมาโลด
จัน
ตู้แซ่เนี่ยสิบโลด
แจกเลยเนาะเนาะไปจืดขายแล้วนะเราลงกี่ ไปมาหลังกันขาย
บ่ ยัง กูสิขายอีกสองสามมื้อเดี๋ยวกูไปเอาเครื่องมาก่อนกูว่ากูสิขายอันเกือบสิ้นเดือนไม่ เดี๋ยวหนึ่งกูก็เปิดขายแหละ
โจ๊ะ เฮ้ย อุ เมื่อ
อารมณ์บดีโบเล่นน้ำ
อารมณ์บ่ดีว่าบ่ค่อยสบาย
อันนี้หาแพ็คอีนอกตัวกลาง
อืมสิไว้แช่ตู้หั่น แช่น้ำ
ตัวน้อยกระแสใช่
ใหญ่ได้บ่สิบบาท น่าสิได้อยู่
ไปเบิ่งราคาก่อน
ขวดใหญ่ยังซาวบาท ก็ขายแค่
นี่แหละสิขายให้แม่น้องแทนพี่น้องเอ้ย
แล้วอีเอื้อย
เบียร์ลาว
ป้องใหญ่สามสิบบาทป้องน้อยเก้าบาท
เออผมเต้นมาสงกรานต์ในการนี้เนาะ
เอออันนี้
น้ำปลาร้า
เฮาปาสิยากหยังพี่น้องเอ้ย ขายให้กันเอง
ไม่ใช่น้ำมะนะนะน้ำปลาร้า
ทางหน้าเด้เฮ้ยเอาลงมาเบิดละ หนูมึงเอาอันเอาปอดขึ้นไปใส่ตู้เย็นใส่อิหยังไว้เด้อ
ของกินและข้างหน้านะ
โดย
เลี้ยงตบมันเองเนาะ
เอามามาเอิ้นหาแม่นะ
อันหยัง
พักกันนอนกิน
บักเท้า
เอากลับมานอนไหม
เสียงบักเฒ่าหนึ่ง โอ้ พี่น้องเอ้ยสินค้าที่ขายดีที่สุดก็คือเบียร์นี่แหละ แล้วก็สินค้าที่ขยับอ่าราคาขึ้น เรื่อยเรื่อยก็คือเบียร์นี่แหละ
ก็เงินแหละ
ซีมมิ้นตัวได้แซ่บมาตรงซีม
อืม
ญี่ปุ่นเลย
ได้หูว่าตัวได้แซ่บตัวบ่แซ่บ อันนี้ก็รวมโหลดบ่รวม โหลดเดียว
มันราคาเท่าไหร่นะเฮ้ย เบิ่งดูฮะ
มันโหลดเดียวบ่แม่นบ่
บ่
โหลดโหลดเดียว สิบบาท
อืม
ห้าบาท
ข้อยอั่นข้อยซื้อตัวเหลืองกับอัน ตัวใดตัวเหลืองอีหนู
ตัวเรือคือยังบ่เห็น
โอ้บักซินเอาเข้าไปใน
เอาข้างในละ
อันหนึ่งถูก
เอามาเลยเด้อ ตัวอยู่หัวชื่อเวลาจะโคตรขับ คนละ
เขาขายต้องมาห้าบาท
คนละรีเบท
คนละนี้ แต่กินกับไรสิบบาทต่อโล ทั้งหมดมันจะเป็นแปดโล
มื้อวานนี้ไปซื้ออีกร้านหนึ่งมื้อนี้ไปซื้ออีกร้านหนึ่ง
แปดสิบบาท ต่อกล่อง
เงินที่เราจะเมื่อบ่
ละสองพัน
อิหยังอันนี้นะ
ห้องน้ำแตกได้เลยครับ
แต่มึงไปบักชง
อืมของเจ้าน่ะดังงองแงงงองแงง
อ่าอ่านี่ให้สิกินก็กิน
มีของแถม
เออของงานแต่งเอื้อทุมาเอาให้
เอออันนี้สี่ขวบจ้า
สี่ขวดพู
สี่คน
กระทุ่มให้แค่สี่ขวดไม่สิพ่อบ่ ต้องครึ่งลัง
ไม่พอก็กินตรงนี้ต่อ
มันพวกอีมีกระชากไม่มาให้เลย
เอาทานไปเลยทานไปใส่
ล็อกเลย
เริ่มต้นใหม่ แก่นตาเวน
อย่าดราม่านะคะ
เมื่อวานนี่เราได้น้ำมันมาแล้วบ่
สีแดงนะแพง ได้แต่ขวดน้อย อันนี้ซองเขียว ซองแดงนะมันแพงมันเป็นรสชาติ
ทีนี้
อันนั้น
หากเขาบ่ค่อยนิยมกินเดะซองแดงน่ะเนาะ
อืม รสชาติแค่พะโล้อันนี้
อืม
เฮ้ยกี่ได้นี่มันใหญ่หัว
ซัมเมอร์ได้มาจักอันนี่หนู
ฮะ
อยู่ห้างนั่นนะ
ทัมเบอร์ทัมเบอร์เจ็ดกล่องเจ็ดแก๊ส
สาย
แกละห้าร้อย
สีเขียวหาสีม่วงสอง
แกละห้าร้อยสามสิบรวมเนี่ย
ถูกแก๊สหนึ่งอยู่ตรง
อยู่ห้างนั่นห้าร้อยสิบบาทอยู่ห้างห้าร้อยสองบาท
อยู่ห้างในห้าร้อยห้าบาท
เออแล้วมันก็คือการบ่หัน
อยู่บริษัทห้าร้อยสองบาท
อ๋อห้างส่งนะห้าร้อยห้าบาทบอก
ห้าร้อยห้าห้าร้อยสิบ
สิบ สิบบาท
ร้านส่งไส
อยู่อยู่บริษัทนะ
ห้างส่งตัวนี้ห้าร้อยห้า
ห้าร้อยสองบาท
ห้างส่งตัวนี้ห้าร้อยสิบ
อีมี โอ้ย
ห้าร้อยห้า ห้าร้อยสอง ร้าน ร้านเบียร์ลาวนั่น
อันเวลาห้าร้อยสอง
ห้างเบียร์เหล้านะห้าร้อยสอง น้ำมันนี่ก็ถือกว่าห้างส่ง
อะไรนะ
สามสิบสอง
ไปหน่อยที่ใช้ซอง
ห้างส่งสามสิบสามแพ็คใหญ่
แพ็คใหญ่
เอามาขายไปเท่าไหร่บาทเรื่อย
มาขายขวดละ
สามสิบ
เขาขายขวดละสิบพันหมดเลย
เขาขายเป็นแพ็ค
ขวดใหญ่นะขายขวดละสิบมันขายในห้างตรงนี้งานนี้
ตัวใหญ่น่ะ
จังแล้วหายไปดอกบริษัท ขวดละแปดป่ะ
ประมาณนั้นคนละสามสิบแต่ว่า ไปงานมันสิแพง
ก็ไปถามเฮ้ย
เอาน้ำบ่ บ่เอาก็เฉลี่ย
มันสามสิบสองหาสามสิบเท่าไหร่อันแปดแปดหก
เออมันมีจักซองอันนี้นะ
แปด มีสามสิบเหรอ
สามสิบซอง
อืม
ซองละเก้าบาท ได้กินกำไร
สองละสิบพัน
พูดมึงหนู
เขาขายซาวบาทคุณ
สามสิบซองนี่เนาะ
อันไปยังคงขายช่องละสิบพัน คือปลูกกับช่องละสิบพันกัน
บ้านนอกเฮาขายซาว
เอาอะไรซองอ่ะมันถึงแก๊สอะไรก่อน
สามสิบซองบ่นี่ตะคอน
สองแสนแปดสิบเท่าไรก่อนสองแสนแปดสิบ
เออของลุง ของลุง
ไอ้หยัง
ไปเจอไปเลย
กินบ่
น้องเดียวไปเลย
น้ำร้อนอยู่สิบแพ็คนะ น้ำน่ะตั้งไว้หั้นแหละบ่อนแม่บักเทนนั่ง
แค่มันงอเลยมันอ่อนลง
อืม
คันไหลเป็นเงิน
ฮะ
อะไรซองสิบพันกับสามแสนประมาณสิบพัน อะไรซองเศร้าบาท ก็สิเกิน นี่ครับ
ขนมน่ะใส่นี้นี่ขนมน่ะ
ไปจับฉันร้อน
พวกเลพวกตะวัน
ไหนร้อน อืม ร้อย ปันจัดโอ้
เออไปหาของ
สิจัดแล้วแหละสิจัดแล้ว
มีหัวเศร้าบาท
เพราะว่าถ้าเกิดว่าซื้อมาหลายแล้วเราสิหลงบิลหั้นเดะ ซื้อมาหลายแล้วเราสิหลงบิลเราสิบ่รู้
ลองเบิ่งราคาตัวเขาซื้อมาก่อนเราจะมาเฉลี่ยซองนะราคา
ไม่ไม่ที่บุญ
เศร้า
ซองน้อยบ่แม่นจะซื้อ
อันนี้แหละ
นี่บ่
เออ
ซองน้อยตัวละสิบบาท
<coughs> ต้องนอนไหนนั่น
มันมีราคาห้าบาทสิบบาทเก้าบาท
โอ๊ยเมื่อยเดะเมื่อยใส่ไหว
ต้องน้อย
<sighs> ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้กำลังใจเด้อ
ตัวนี้แหละขายดีที่สุด
เนาะ
แซ่บสีเขียวนี่
แรกแรกมันก็สิยังงงอยู่ ตอนนี้ก็สั่งของแล้วจักรายการเกาะ
เยอะสิบสองสิบสามรายการ
สิบสามรายการก็สิจักหมื่นอีกล่ะ
สิบสามรายการค่ะแต่เข้ายังบ่พอราคามาเด้อ
นอนนอนนอน
ปลาหมึก ตำมักถั่ว
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องในไสนะอันใหญ่นมมึงน่ะ
โอ้นมเปิดเลย
เมื่อไรจะสิซื้อมาขาย
มาได้มาขาย เปิดเลย เนี่ยลูกนะคุณแม่เบิ่ง
คือซื้อมาหาขายนี่เอื่อย
น้ำนี่มัน ห้าพันรถอะวีโก้รถอันกระบะน้อยๆเนาะ เขาเจ้าละใส่อัน
กินได้
ใส่ฮุนได
สบายใหญ่
มีฝาข้างอีก มันได้ใส่เต็มมาเลยติเจ้าเอ๋ย ฮุนไดน่ะ ขนมาเทื่อหนึ่งได้ประมาณสามเทื่อนี่ ของน่ะ ของเจ้าสองเทื่อเดะนี่ได้ส่ำนี้
เกิดเต็มห้า
บ่ได้รอให้มันเต็มดอก ก็สิจัดแล้วแหละนี่